ก้อยกุ้งจ้าพี่น้องก้อยกุ้ง ผู้ใดเนี่ยเคยกินก้อยกุ้งจ้า
อ้าว
บางคนเขาบ่เคยเดะ บางคนกินบ่เป็นบ่ บางคนบ่มักจั่งซี้นะ ผู้ใดเนี่ยมักกินก้อยกุ้ง มาซื้อกุ้งนำข้อยไปก้อยเด้อ
กุ้งของ
อันนี้กุ้งของพี่น้อง กุ้งของกับกุ้งบ้านกุ้งนาเรามันสิต่างกันนะพี่น้อง โตมัน กุ้งของมันสิโตน้อยน้อย อื้อ
แข็งแข็ง
น้อยน้อยแข็งแข็ง ส่วนกุ้งนาเรามันสิเป็นโตแบบนี้พี่น้อง มันสิแซ่บกว่ากัน สวัสดีอีกรอบจ้ะ
จ้า อันนี้ส่วนเฮาอันนั้นมันสิแหละ ไปสู่ไอ้แก้วนะเพิ่นว่าเพิ่นอยาก
เพิ่นว่าเพิ่นอยาก
ลงมาแต่เมืองเพิ่นจะกินกุ้งก้อย
พอวันจันทร์แล้วเพิ่นก็ขึ้นเด้ เลาลงมาทุกอาทิตย์แต่ว่า
ช่วงนี้เราก็บ่ค่อยลงมาบ่ค่อยลงมาแล้วบ่มีหัวสิไคใส่พี่น้องเอ้ยเราก็เลยก้อยตามมีนะคะที่แรกว่าสิลาบบักจอง มันบ่ได้บักจองมื้อ
ก้อยเปรี้ยวๆเราก็ส
มื้ออื่นจังสิลาบิ
ต้มบักหอยแล้วก็จิ้มไว้พี่น้อง คันซั้นก็จ่อยเบิด จักมื้อละสามมื้อแหละเนาะ
สาม
สามมื้อสี่มื้อแล้วบ่ สี่มื้อแหละ อื้อ สี่มื้อ สามมื้อสี่มื้อ สิจ่อยเบิดล่ะ เอาเปรี้ยวๆเด้อ เลามักเปรี้ยวๆ
เดี๋ยวมึงน้ำให้ข่อยน้ำมัน
นี่จ้ะ หอมหอมพี่น้อง เบิ่งแหน่ ข้อย ข้อยสิคั่วเอาสุกเด้อ ข้อยคั่วเอาสุกสักบ่วงหนึ่ง เราไม่กินดิบ เราเป็นคนไม่กินดิบ
จ้าที่กุ้งตัวใหญ่นะแซ่บปอนเข้าเป็นโต
เออ บ่ได้เอา บ่ได้เอา โอ้ย อยากกินลาบเนื้อ ในของเราซื้อตอนนั้นก็ยังแต่ว่า เนื้อในตู้น่ะ
นี่นี่คันอันนี้พริกนะจ๊ะพริกซอยลงไปใครไม่พอก็กัดกินเพิ่ม
ปลาตายเบิดแล้วบ่จัก
บอกตายคันค้างใส่นั่นอืม
เปรี้ยวอยู่บ่ เบิ่งเบิ่งหั้นคือ
เดี๋ยว
แนมเบิ่งน่ะคือบ่พ้อหยังสักอย่างนี่ล่ะ
ก็หอมยังไม่ใส่ไง
คือบ่ใส่หัวหอมแหน่ หัวหอมแดงน่ะ
ครับ น้ำเจ้ากำลังเดือดแล้วนะ คั่วเอาไก่นะพี่น้องเอ้ย
สิคั่วเอาไก่ลงมื้ออื่นพี่น้องจับได้ตัวเดียวมื้อแลงสิจับต่ออีกเกลือมื้อแลงจับแล้วก็คั่วเลยจั่งซี้นะ
ค่ะ ยาย
ได้อยู่ดอกตอนเราเกลือน่ะจับตัวหนึ่งดำโตนั่นได้อยู่ดอก
น้ำก่อนค่ะ
มันต้องมันต้องล้อมขึ้นสูงกว่าหั้นอีก
เดี๋ยวมันจังบินบ่ได้
ล้อมขึ้นสูงแล้วก็แล้วก็เอาตาหน่าเอาถ้ามีตาข่ายก็เอาตาข่ายกางทางเทิงกางสูงสูงเอาหั้นนะกางส่ำหลังคาจั่งซี้อืม อืมน่ากินบ่พี่น้องหอมหอมนะเบิ่งซิมแหน่ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอามือหยิบโลด อืมถูกใจเราแล้ว
สมบั
อืมเรามักกินส้ม
พักเอาแล้ว เออเราเอาซื้อหมากอันนั้นมา
มื้อเช้านี้เห็นหมากเล่มไม้อยู่ เขาขาย
ใส่หอมเยอะๆ สำหรับแม่ยานี้เด็ดเลย ที่หน้าเมื่อบอกมัน
จากนางว่าบ่อยากมื้อนางว่า อยากนอนห้องแอร์บ่อยากมื้อ
โอ้ย
ก้อยกุ้งยั่วๆจ้ะ
เนี่ยแล้วผักหอม สิมา
ผักแพรวเจ้าบ่ได้เอามาบ่มื้อน่ะเจ้าบ่ได้เก็บเอา
บ่
บอกว่าผักแพรวหน่อยเด้อ
เอามาใส่หยังผักแพรว เฮาบ่มีอัน บ่ได้เฮ็ดซั่วไก่บ่ได้มีต้มน่องงัว ใส่ผักหอมเน้นๆไปเลยจ้าทุกคน เด็ดอร่อย ใครไม่กินดิบก็คั่วจ้ะ
แต่ว่าส้มเกิน
นัวแล้วบ่
เราคนหนึ่งที่บ่มักกินส้มล่ะ
โอ้ยของดิบเราก็ต้องส้มๆเผ็ดๆ
ถ้าเผ็ดนั่นสู้อยู่ถ้าส้มนี่คือยอมเด้อ
เพิ่มพริกอีก
ส้มกับหวานเว้าอีหลีเฮ็ดกับข้าวถ้าของหวานนั่นกินหวานน่ะ หวานส่ำใดแฮ่งมัก ถ้าเป็นกับข้าวนี่ส้มกับหวานนี่คือแบบ ข้อยยอมข้อยยอมข้อยข้อยบ่ถูกธาตุกับข้อยถ้าส้มกับหวาน
ต้องข้าวคั่วเน้นๆ
ถ้วยละซาวบาท ถ้วยละซาวบาท เอาถ้วยมาเด้อให้ฟรีบ่ได้ขายดอก ผู้ใดอยาก ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเช้า ตื่นกันหรือยังเอ่ย ตื่นกันหรือยังเอ่ย วันนี้วันอาทิตย์ ต่างคนก็ต่างไปเที่ยวเนาะ
ไปเที่ยว
พักผ่อน
เที่ยวไหนเอ่ย
รีแลกซ์ตัวเอง เบิ่งซิมก่อน มือเลยนะจ๊ะ มันถึงจะแซ่บ
อืมว่า
อืม
เจ็บครับ
แซ่บอีหลีถูกใจเราเด้อ ถูกใจป้าตูน
ไป
ไปจ้ะ
เอาถ้วยมา
กินนำกัน เจออาหารเช้า อาหารเช้าวันนี้ อาหารเช้าวันนี้พี่น้อง มีทั้งสุกมีทั้งดิบ
เดี๋ยวจะมาลวกกัน
ส่วนผักก็บ่มีหยังพี่น้อง มีแต่หมักงูเงี้ยว
ปลา
กับหมักถั่วพี่น้อง ไป
เรากินแล้วกุ้ง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเรากินกุ้งก็ได้
อ้าว
เราแพ้ อืมกินของแม่เลย
เรากินปั่นเลยแต่จะเรากินอย่าง
อืม
มันจกมาขาวอ่อนนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวนี้นะคะมันบุเป็นเพราะนั่นนะ
เดี๋ยวล้างมือกินข้าวไปแล้ว
มันช่วยน้ำทะเลอาบ
และอิ่มแล้วเอาน้อง
มันยังขี้งูติงๆอยู่
เอาไป
เขาหยิบมันจังอ่อนค่ะ
เป็นอย่างงัวบ่
มันเป็นเจ้าหญ้าให้งัวเป็นยา
น่ากินน้ำยา
เวลาเป็นบำรุง
นี่ก็เอาไปโขกไว้ครับ
บำรุงงัวละ
มันยังบ่ได้เกี่ยวเมื่อย
โอ้ยเทิงบ้านละสิ
แต่ยังหากินได้นี่แหละ
ผูกละ
เครื่องตัดหญ้าเพิ่นเอาขึ้นมันเอาแค่เอา
ลามมันเป็นแล้วบ่ได้ปล่อยผูกแล้วบ่ได้ผูกว่าทนหน่อยแล้วปล่อยกี่ชั่วถอนนอกกับอิ่ม
อืม
แต่ละมื้อนั่น
ของเราเราบ่ได้มีงัว
ป้า ไปโทษ ไปที่ถอนนอเบิ่งพร้อมถอนนอเบิ่งซอยพร้อมติมือได้ถอนนอดูแล้วก็เกี่ยวหญ้าไปให้งัวร้านเคยกองคูนคูนขึ้นอยู่
กินก้อยกุ้งลงมือแล้วกระเพาะมันก็ อืม ไปสร้างก็คนเฒ่ารู้
อืม กูว่าให้มันกินอิ่มนะเพิ่นว่าขาบกาบหลังเคยไปในตลาด
แม่นแต่คือเล่าหลังก็มีอยู่จักแม่ช่องแม่
เดี๋ยวตัวอันยางขึ้นมาเนี่ยจะไปสู้ไอ้แก้วกับอำมาลาพี่น้องเลยกุ้ง
เราขายออกหมดแล้วมันยาก
แบ่งมาใส่นี่น้ำนึง
ก่อนเลย ยังแบ่งมายังกลุ่มอยู่ว่า
คือกี่ว่า หัวแม่น้อยไอ้ตุ่น
ล้างมือก่อนนี่นี่ส่งน้ำใหม่ขยะ มันไม่ตุ่ม บ้านบักซอง
ผมมา
เป็นยัง
สมน้ำมันอะไรวะ
ใส่หนังหมู
แล้วกูให้เป็นก็แท้
มันจะไปกินลาบจองกับข้า ไปซื้อกับไปซื้อลงมาถึง
เขาตลาดเขา
เขา
มันอยากจ้ะ
เขาก็อยากไปให้เขา
มึงในคลิปแล้วบ่อยาก
มันจะกินที่โดนเลือดเท้าเศร้ากินเลย
เมื่อบ้านจองไงเนาะ
เมื่อแล้วมื้ออื่นมานอนใหม่ เศร้ากิน
ไม่ได้นอนอยู่บ้านเย็นนี่เมื่อคืน
ก็จะนอนอยู่เมื่อคืนแล้ว
เป็นอะไรล่ะ
เอาก็มันได้นอนมันก็แค่นี้ค่ะยังปวดเป็นเนี่ยแค่
ยังเจ็บอยู่บ่เกณฑ์นะ
มันเป็นนวดในวัน นวดแล้วยังไปกินยาลงแล้วจังว่าชันนะ
อืม ปลาแคนทั้งเงาเนาะไปจะแซ่บ
อืม
มันแพ้เอาใจมัน
เราเฮ็ดแซ่บเจ้านี่โอตูนนะ
คือมันเรื่องมันนอนไป
มันใครยังบอกปากของวัดยังลง
นอนใส่ร้องนะครับ
ปากของมาเขาตู้ไว้
นึ่งชื่อหมกเขือ มันไม่เคยมะเขือเปราะ
ผมมามักใส่หนัง
นั่นมันมาใส่น้ำหมู
อืม
แท้เขาบ่ให้กิน
อืม เราก็เคย
เดี๋ยวบอกชอบมันนี่
เราก็เคยนั่นอยู่เดะ เคยเห็นอยู่
สองจานมีแต่เมนูกุ้ง
ใบพี่น้องกินข้าวเด้อ
สุกกับดิบ รวมยก
มันแซ่บอยู่แล้วยังบ่ทันสมหนังตัว
ชอบ
ช่วงเมนูกุ้ง
ได้นะมัน
หาก็กิน นี่นะดำ
ได้น้อย
มันอิ่มแล้ว
น้ำปลาเชื่อม
ได้ได้น้อยไปเสีย
กลัวกับนี่นะ ไปน้องเรา
บอกแล้วเรื่องมันจับ
ว่าสิว่า
หากน้องเราใส่ได้แบบนี้เหรอ
มันไม่ใช่หรอกนะ
ไม่เราใส่แล้วเกลือนะ
เราใส่ไปขายสิ ได้ได้ปะพยายาม
แล้วเดี๋ยว อืม ไปกินอ่ะยอดหรือว่ามัน นะ
มันบอกว่าค่อย
ใครรักกินซูชิเออซี
บ่เลี้ยงหมูแล้วข่อยสิเลี้ยงแบ้
อืม
หัวคนมันสิมัน
ว่าเขาไปเลี้ยงด้วยหมูเขาจะเลี้ยงแบะ
แม่นเขา
เราเฉยๆ
เปิดไฟฟันว่าว่ามันสิเลี้ยงแบ้
เสียไปมา
เอาง่าย
เอาก่อน
บ้านนี้สิบอกปลาเหิงบ่ฝน
เขามันซื้อ ต้นน้ำมันก็
ลมมันแห้งเกิดแล้ว
มันจะรอดอยู่ บ่ต้มแต่ของพญาลาอีกแล้ว ตัดตัดเอาเพราะว่าเดี๋ยวปื้อถือก็ปุ้ยตัวนั้นแน่บางทรง ปุ้ยตัวมะเร็งเนี่ยเด้
มันปรับดิน
อืม
ช่วงเหิง
ปีหน้าคนคอยว่าจะแบบนั้นแหละ มีชาไทยฟื้นหมาก็ หมดงบ
มันจะมีระบายใช่ละ
นั่นเหรอ ไปเมื่อเขาว่าบ่เป็น อืมก้อยกุ้งอันนี้ทำนี่พอดีแซ่บ คันเฮาปรุงนัวอะไรน่ะมันมันอย่างกับแย่ใส่กันแล้ว ก้อยเค็มเนี่ยบ่ได้เด้อกุ้งมัน
มันมามาเค็ม
อืมทำนี่พอเลย
น้องไม่ได้กินเลยสิลงกินหลังจอง
พักกันก่อน
อืมแล้วก็เตรียมท่าอยู่
มื่น หลังผักเสาเด้อ จะมาแหวหายรอบเด้อมาแซ่ ในตลาดลงกิน
ไป หนังเพชรละ
เอาปลานิลลงตัวหนึ่ง
ตอนนี้บอก
ใช่ไหมคะมาครบ
นี่แล้วก็
อากาศอะ
ตอนนี้หนังมันจิตว่า
ตกมาหน่อยเดี๋ยวมาสาวทำมาขาย
ตื่นมาจะลงจังหันจะก่อนมือมือยังไปลง ถามเขามือมือลงเองวะ อยากมาหน่อย คันว่าจะลงมานอนกับมานอนกับเอื่อยมัน เอื่อยไปแล้วมัน
ร่องร่องแล้ว
คันเมื่อลงน้ำปลาแล้ว
มันเป็นอย่างไร ห้องว่ามันเผาใจอยู่ อะไรมาได้อยากกินได้แต่ขาวแม่เราช่าง
คันเห็นยังเพิ่นยังชัน
แม่มาใครหน้าใครตามาท่านได้แล้วจ้ะ
ไม่พอลง
อยากกินข้าวจีน่าอยากกินข้าวเข้าไปวัดป่ากะ
ต้องยังไม่คุยจ้ะ
จีน่าหิวข้าวแม่นี่จีน่าหิวข้าวใส่บาตรอยู่อยากกินมันต่างรถเนาะ อยากข้าวเร็วก็ลูก ย่าหิวข้าว
กะลงน้ำปลาไปก่อนนะเด้ นี่ก็เพิ่นฉัน
แม่มาใครหน้าใครตาหิวข้าวหิวน่ะ
ให้เพิ่นฉันซะก่อนเลย เขาประจงไว้ให้ปากเขาว่าโอ้โหนอกเขาลงมาจากหันเลยวะ
อ่ามึงเขาอยู่วัดแล้ว
เขาเหมือนปะ
เขาว่าในปอนก็พะโล
มันไม่ได้ชนนะเราโลก
ถือไก่มาสองสิ่งเลยน้ำมด มาน้องบ่กิน
เว้ยฮะ
ผมมาว่าตกใจบางว่ายายตูนเสีย มันไปออกเล่นกวมปะ
เหมือนสื่อเลยเนาะ อ่าเขาลงแล้วเขาไปบอกว่าสั่ง
อืมบริยู ขามมากไปมากแล้ว
ซึ่งข่อยได้อยู่
ก็เจ้าจูงไปปะ
เชี่ยวมาเอา
เขาพลังใจ
เชี่ยวไม่ยากวะ
วงเหยียบ
วันจันทร์เหรอ อื่นนะ
จำข้างเนี่ย
แล้วอันบุญนะเมื่อไหร่เมื่อนี้
จักแล้ว
เอาไว้แล้วงานก็ วันจันทร์ว่ามื่ออื่นจะมาหาของวันจันทร์
อันนี้วันละเก้าพันใช่ไหม
ว่าอันนี้มันเถอะ ตัวเดียวมันเท่าหา
นะ
มันใหญ่มันตู้เรื่องว่าเรา
ง่วงไปว่าแล้วคันง่วงเป็นยังไง
อืมหยำกิน
งอเถอะ
บ่ง่วงธรรมดานี่ ตอนนั่งนอนในกีฬามากระโดน
แล้วให้กินแบบเต็มที่เด้
อืม เกี่ยมกับเรือ
คันจะว่าเราปล่อยให้กินชั่วโมงนี่ก็ว่าแม่น
กินจนมันแน่น กินหัวอาหาร มันจะมากผลใช่
อืมบอกว่าผมว่ามัน
อะคอยนะว่าจะแค่ขีดมัน เต็มที่แล้วก็มันนะโห อันนี้ยังเอาเป็นเอาหัวลานเนี่ย
อืมขายมันเนาะ
อะไรค่ะ หากินน้อยนึงอะไรเงี้ย
ไป นั่นแหละ ไปลาบไปยังกับแซ่บแน่
ไม่ได้หายอ้อย ไม่ได้หายอ้อย
ไม่รู้หรอก มาปลามันก็ง่ายอยู่นี่ก็ค่ะ กินปลามัน มันโตไปที่ห้องคือมัน
เปิดเลยเปิดเดือนที่สองไงคนนี้
มีบักเทิก
ยายามันได้ทำไมแต่ว่าเนี่ย
เป็นมีว่าทดซ้อนมาให้ที่รับผล
นี่เราห้าคู่ไม่ใช่ดู
มันสวยนะ
ทำมันเราคุ้นมันแล้วเราเล่นเราคุ้นงัวนั่นอยู่ปัญญานะ
ต้องขึ้นเมื่อในเหลือมึงมองอะไรได้เบงมันกินอยู่บนมือมันขึ้น
อืม ถ้ามันได้เฮ็ดเองนะตุ้ยไว้บ่ละงัวนะ วันนี้ค่ะเราก็ว่าหาเต็มที่อยู่ค่ะแต่จะว่าเราคุ้นงัวบ่ค่อยตุ้ย
เราปล่อยลาอยู่หมดเทิกหน่อย แต่เงินเขาเนาะ เหลือมึงมองเบงลึงเนี่ยมึงบริโภค อิ่มอยู่คู่มือ
หาต้มหอยไว้
ต้มจิ้มไว้
พวกกันแบบ ตามคลิปหน้าจ้ะ
แล้วพี่น้อง
ส่วนกุ้งที่เหลือก็เจือไปให้เพิ่น
คลิปได้เลย
ไอ้แก้วกับมาละ เพิ่นอยากเนาะตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ